ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่
ฮัลโหล แอนนาเสืองามเอี่ยมไม่ใช่ เคปไอซ์แลนด์นะคะ เคปทาวไอซ์แลนด์ค่ะ อยู่กันถึงตีสามนะคะ กิจกรรมเสร็จแล้วตักบาตรต่อ
ทำไมเราชอบพูดแบบคำสร้อยวะ เป็นปะประจงประจวบสกงสโกอะไรอย่างเงี้ยคือชอบพูดแบบ
ค่ะอะยังไงยังไงยังไงว่ามาสิ
ใบนี้เท่าไหร่คะพี่เมย์
สามแสนค่ะสำหรับนางงาม
สำหรับทีมงานเท่าไหร่
ทีมงานเราเราไม่เน้นเยอะค่ะ เราเน้นเลขหลักเดียวก็คือหลักล้าน ทุกคนที่เป็นผู้เข้าประกวดต้องได้เซ็นแผ่นนี้
น่ากลัวมาก
สามแสน
เรียบร้อยไหมคะ
สามแสนศักดิ์สิทธิ์
แอสเซทไว้จะเข้าไปบีฟแล้วค่ะ
สามแสนศักดิ์สิทธิ์
เออ
สามสองหนึ่งขึ้นค่ะ
สมมุติว่าถ้าลงมาเนี้ย
พ่อหนูอยากลองซ้อมบ้าง
ได้เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเธอลงไปนะเดี๋ยวฉันจะถือให้เออมามาเดี๋ยวแม่ถือให้เธอไปเตรียมเปลี่ยนชุดมาปิดก่อน
ก็ลงไปเลยอ่ะทำ
แล้วเธอไปทำท่าจะได้
เดี๋ยวตากล้องจะลงไป test เองเลยในวันนี้นะคะ โอเค ตั้งแต่เช้าเลย จบให้มันรู้ไปเลย
ว่ามันแข็งนะดิเดี๋ยวเอาอะไรมามัดเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะแม่เออ เอาไว้ carry ให้น้องๆเวลาคนแบบ มีน้ำหนักอยู่ใต้น้ำนานๆหน่อย
ต้องอะไรแหวก
เออเอ้ย ขอขอยืมครีมหน่อยเมื่อกี้ที่มีครีมอ่ะ
สักสองครีมอ่ะแม่นก
วันนี้รู้สึกต้องยอมรับว่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็น challenge ที่ ทำแสดงความสามารถของเรานะคะ ว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ได้ข่าวว่าจะต้อง test ระบบด้วย เป็นคนแรกและ test ระบบ ไม่เป็นไรเราจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ
ใช่
พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้ว จับเวลาครับ ไปแล้วค่ะ ปึ๊บ
ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังได้อีกใช้เวลา
ไม่ใช้กล้อง slow นะคะเพราะว่า
เอ่อบางทีเอ่อ คนทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าเป็นภาพ slow motion แล้วพอภาพ slow motion อยู่ในน้ำเนี่ยอาจจะดูว่ามันขุ่นๆมัวๆครับครับผมขอบคุณครับ
แต่หมายถึงว่าเอ่อ
อันเนี้ยคอมเมนต์เหล่านี้ต้องบอกเขานะ เรื่องพิธีกรแย่งกันพูดทรายดีๆอะไรพวกเนี้ยค่ะ เหล่านี้ต้อง inform นะ
คนบอกว่า
ที่สุดท้ายจริง
พร้อมค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้บอกเล่าหน่อยว่าวันนี้เนี่ย challenge ของเรายากหรือว่าท้าทายตัวเองมากแค่ไหนคะ
ไม่ เอา ซึ่ง
เต็มที่
เมื่อสักครู่ไม่มีไม่มีแว่นกันแดดเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ไหวค่ะ แดดจ้ามาก
ต้องใช้ตัวช่วย
ต้องใช้ตัวช่วย
พอมีแว่นปุ๊บทุกอย่างง่ายขึ้น
ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเพราะแดดแรงมาก
อยู่กลางน้ำเลย
ผู้เข้าประกวดของเราก็คืออดทนมาก
น่าจะมี
นี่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 ลงลิฟต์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 
มีท่า
ลงลิฟต์จบท่าจบ
เขามีท่าหนึ่ง
ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์สวัสดีค่ะ เตรียมกันไปแล้วเตรียมกันไปแล้ว ถ้าเวลาเหลือจะอยู่อย่างนี้หนึ่งสองสาม
ฉันแค่มีส้มตำปูปลาร้าก็ถือว่าพร้อมแล้ว
อยากการอยู่บนน้ำไปแล้วก็พูดถึงของกินไป เหมือนลอยคออยู่กลางเกาะ
ไม่ชอบเขินนะแว่นมันหนาเตอะเลยพันหนึ่งค่ะ อุ้ยลืมตะกั่วอยู่
อ๋อลืมตะกั่ว
พันหนึ่งค่ะ
คนขโมยตะกั่วค่ะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
โอเค
แล้วหนักมาก
มีการใช้ตะกั่วกันเกิด
ถูกต้อง
เห็นเห็นเท้า เห็นเท้าด้วย
มีปลาตีนด้วยค่ะผ่านไปสิบคนแล้วค่ะตอนนี้
ฮอลลีวูดมาก มันไม่ได้เรื่องง่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันอย่างที่เห็น ดูมันง่าย ดูเนี่ยง่าย แต่เราทำไม่ง่าย ทีมงานไข่เปื่อยหมดแล้ว เรามาติดแกรมซะด้วยไง
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับ challenge ของเรา
ถ้าเธอเป๊ะ กูก็เป๊ะ เออ เอาเลยเกสสู้ตาย แค่คิดว่าเราจะตุ๊บ เกสจะดำน้ำได้แปด
เวลาอีกหนึ่งนาทีครับ
เอาเลยลูก
คุณเฟซสู้เขาอะเดี๋ยวให้น้องไปพักกันก่อนนะคะนี่เลย
จับเวลาครับ
สวยงามมากทุกคนดูเลยค่ะนี่
ชีวิตนี้ต้องจับเวลาต้องแข่งกับเวลา
ได้เลยกดหัวได้เลยกดหัวดี โยนโยนลุกไปโยนเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วไปโยนกดหัว ลุมลุมลุมแล้วลุม ลุม ลุมลุมแล้วลุมหัวลุมกดมา กดหัวเลยกดหัวเลยมี ambulance กดหัวเลยมี ambulance กดหัวเลยมี ambulance กดเลย กดเลย กดเลยลาลาลงลง สัญญา
Okay, sorry team, I love you. I will try my best.
เพื่อนหมอคุณวิโยนฉันเหรอเมื่อกี้ หยุมหยุม ลาล่าอีกแล้ว ลาล่าอีกแล้วสี่ลูกแล้วลาล่าเล่นคนเดียวไหม เล่นคนเดียวไหม อ๋อโอเคได้เลย แปลว่าอะไรโกเจียยูโกเจีย มาแล้วครับตอนนี้ปืนลูกมาแล้วสองต่อสี่ครับเอ็กซ์เลนโกเจีย
ต้องหูหลุดแล้ว
เอาเลย
ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วระวังระวังระวัง
ไปแล้วไปแล้ว
ทีมที่แพ้ให้ให้โอกาสแก้ตัวแข่งกับเพื่อนอีกทีมหนึ่ง โอเคไหม ทีมชนะจะมาแข่งกันและใครจะเป็น the winner
โอ้น้อย
ทีมหนึ่งไปยิงฉุบใครชนะแพ้
ใครชนะแพ้
ใครชนะแพ้
ใครชนะแพ้คืออะไรแม่ไม่ฉุบ
โอเค แพ้ใช่ไหมแพ้โอเค ทีมนี้ แข่งกับทีมนี้
โอเค
ส่วนทีมนี้รอเพื่อน
มาเราแข่งกัน
ไปครับ
ไปไหนก่อน
อันนี้ก่อน
ประกาศจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ Miss Universe Thailand ขอเชิญ MUT ภูเก็ตรับต่างหูคืนด้วยค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะจากเอ่อนะคะ Miss Universe Thailand นะคะ
นี่สวยมาก
เป็นการกำจัดพวกสัมภเวสีนะคะ ที่เข้ามาป่วนไลฟ์ของเรานะคะก็คือจำไว้นะคะที่ฉันเป็นคนบล็อกคอมเมนต์เองค่ะ
โพส
นี่ค่ะ คอมเมนต์ไหนที่มันติดลบที่มันส่งผลให้กับนางงามเราอ่ะ มันแบบว่ามันบั่นทอนจิตใจนางงาม เราเป็นครอบครัว TPN เราจะปกป้อง เราจะบล็อกทุกเมนต์เลย แล้วไม่ต้องเข้ามาดูกันด้วยค่ะ
ติชมมาได้ แต่ไม่ใช่เสลอสู่รู้แล้วก็ไปได้ค่าเขานู่นนี่นั่น
เอาจริงๆนะนะ ตอนเนี้ย รอตั้งแต่คนที่ ยี่สิบแปด อยู่ในน้ำนะ ตอนเนี้ย สามสิบเจ็ด แล้ว ตัวเองอ่ะกำลังจะต่อนี่ ตอนเนี้ย มันมา มันมาตอนนี้ แล้วอ้าวแล้วแล้วเวลาเราเราปวดอย่างเงี้ย มันหนักใช่ไหมตัวหนัก มันจะลอยไหม มันจะลอย มันจะจมไหม
รอผม
เฮ้ยพ่อไปไร
ตะคิวกินแม่
ตะคิวพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยกันปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยนวดนวดนวด
ตายแล้วคนแล้วเป่าคนนึง ลองงอขาก่อนไหม
ออฟจมน้ำต้องกัน
ลองงอ
เออ
รุ่นแล้วอยู่คนเดียว สาม
สวยมากเลยโอ้โห
ตากล้องชนะแคมเปญ
ยังไม่จบลงสไลด์ด้วย
ขอเสียงปรบมือให้พ่อตุ๋ยแม่นกค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พ่อตุ๋ยแม่นกนะครับ
ขอเสียงปรบมือ Live you have to speak to Interfan for M U T.
ใช่ค่ะวันนี้วันนี้กินไม่ได้
กินลูกชิ้นหนึ่งลูกปริออกมาเลย
ต้องกินแต่น้ำเปล่า
หม้อใหญ่มากค่ะวันนี้
ตั้งหม้อกันมาเลย รับมง
สูงร้อยเก้าสิบกว่านะคะตอนนี้
สูงสองกิโลเมตร
ขออนุญาตนะคะทำ
พี่น้ำ opening แล้วใช่ปะ
เธอไม่ดูเลยเหรอเด็กไม่ได้ใส่สายสะพาย
คนไหน
คุณเล่น
อืม นะ
พี่บอกแล้วนะว่า มาส่งได้แต่ชั้นล่างไม่ให้อนุญาตให้ขึ้นมา วันนี้พี่เห็น วันนี้เป็นแค่เตือนนะ รอบหน้าไม่มีการเตือนแล้วนะคะ ถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ก็ไม่ต้องมาประกวด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปักได้เลย
อ่านี่ไง นี่ไง
สวัสดีค่ะกำลังจะไลฟ์ใน TikTok ค่ะ
กำลังจะไลฟ์เลย
กำลังจะไลฟ์เลยเปิด
ช่วยซื้อของด้วยนะคะ
ขายของ
จะได้เข้า top สิบสองโดยอัตโนมัติ
ฝากนะคะ
ที่ทำให้ดีนะลูก ตั้งใจฟัง anyway คุณเฟรดน่ารักมาก ทำ souvenir ให้พวกเราทุกคน มาหวาดไม่ใช่แม้กระทั่งสร้อยเล็ก ๆ ที่แอนโทเนียใส่นะยังเป็นล้านเพราะฉะนั้นเขาไม่มีผูก
พี่มาแล้วพี่ดี
เอาทุกคน bye bye กล้องได้นะครับโอเค bye bye กล้องได้นะครับ bye bye กล้องได้นะ โอเค
มงกุฎสวย
bye bye กล้องได้นะ
มีมี่
เมียนหัวยังเมียนหัวยัง
เป๊ะเลย
อีกปีเหรอ อีกคือเอ่อมีคนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มงแล้วค่ะนะคะ ไม่ได้โกหกมีหลักฐานด้วยค่ะ ก็คือหลักฐานเลยคาหนังคาเขา she crown แล้วค่ะล่าสุดไม่ทางคุณเฟรดนะคะให้อยากให้น้องได้ใส่แล้วก็ถ่ายภาพเพราะมันแบบแอนโทเนียใส่แล้วก็สวยอะไรเงี้ยก็เลยให้น้องใส่แต่แอนบอกว่า this is my crown crown moment เมื่อกี้เขาดีใจไปแล้ว จบแล้ว การประกวดจบแล้วสองโมงนี่อยู่จริง
Back to back
back to back แล้ว
Thank you very much. Uh, good morning, everyone. I'm so thrilled to see all of you.
Excited. Hi, ladies. Good morning. Are you all feeling excited today for the official viewing of the new Miss Universe Thailand crown?
Three, two, one. Woo! So here we are. It's white. It's called the Mawat's Starlight Crown, and that represents your North Star. Move forward, whether it's in this contest or in life, you will be facing challenges, and these shooting stars coming values. So whenever you face any adversity, you feel you're straying away, this will remind you there's a light, there's an inner light in all. You were there, you saw the crown. Uh,
สวยมาก
what's your reaction?
เพชร ล้วนเพชร
You know, when I said earlier that when I saw the crown, I said
จุก จุก
And resilience over time, with a radiant star at its pinnacle, serving as
มงกุฎกับแอนโทเนียอันไหนสวยกว่ากันคะ
มงกุฎปีนี้เหรอคะ ก็ต้องให้มงกุฎละค่ะ แต่ว่า
แอนโทเนียแอนโทเนียสวยที่สุด
ตอนแอนโทเนียใส่มงแอนโทเนียก็สวยค่ะ
แอนโทเนียบอกมงกุฎคือสวยที่สุด
ใช่ แต่ว่า Light of Glory คือที่สุดของของแอนโทเนีย <laughs> แต่ว่าสวยมาก แล้วก็ meaning มันดีมากๆใช่หวังว่าคนที่จะได้ใส่มงกุฎอันนี้จะทำให้มี
ใจ
purpose แล้วก็ power ที่ส่งส่งพลังให้ทุกคน
Yeah, I have the gift from More Wars. It's very special gift, so I'm really love it. I will show this for you guys.
I'm really love it. สวยมากเลยอะค่ะ So pretty, so beautiful.
ถ้าเธอมีแหวนฉันจะมีสร้อย
แล้วสร้อยจาก
จาก
ถ้าเธอมีสร้อยฉันจะมีมง
ฉันงงเจ้าตัวมาพอดี นี่ นี่
จักรวาลและการลอกคราบ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
นี่ มีคนล็อกล็อกคราบไว้
รู้ไหมมาจากไหน
ไม่ใช่ของหนู ไม่ใช่ของหนู
เป๊ะ
ระยองเป๊ะเจ้าแม่โมวาพร้อมปิด finale ไหมคะ
พร้อมค่ะ รอชมนะคะ แต่อย่าตินะคะ ติได้แต่อย่าแรงลูกสาวบอกช้ำมากวอนพี่กระเทยรักลูกสาวด้วย
เสร็จปุ๊บ เดินไปข้างหน้าเลยไม่มีด้านข้างนะครับ
อย่างนี้เลย
ไม่มีขวาซ้ายพี่สายดูนะสามสองไปซ้าย continue ใช่ฝั่งนู้นช้อนหลัง
ฮะ มาแล้วโอ้ยขอโทษ See you again. See you again. พูดพูดหน่อยพูดหน่อย
Thank you guys so much for supporting my journey. Although it was short, I will be back even stronger and ready than ever. Thank you guys so much. See you later. See you later. Bye.
I will be back. บอกมาซะดีๆ กล้องเนี้ยอันตราย แม่ปุ้ยดูอยู่ใช่ไหมคะ กล้องเนี้ย
ซี ที วี
แม่แม่ดูอยู่ใช่ไหมเออ
สวัสดีค่ะแม่ปุ้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หนูจะเป็นเด็กที่เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ค่ะเป็น This is my bag ค่ะ I'm a artist makeup
จริง เปิดร้านเปิดร้าน
จ้างได้นะคะแต่งหน้าเองเป็นค่ะ
เมามอยเมามอยแต่งหน้าเมามอย
แน่นอนค่ะคุณแม่เป็น beauty blogger ลำหนึ่ง
เออไซเรนสาว
ตำนานไซเรนสาว
ร่วมแรงแข่งขันซักอบรีด
สุดๆค่ะ MUT Laundry System สุด
เปิดละ MUT Atelier นี่นะคะ
อันนี้ต้องทำอะไร
โอ้ย
ไม่เป็นไรจะเอาอะไรอีก จะเติมอะไรอีก
Sleeping Beauty
How to สวยแบบธรรมชาติ
คือรู้เลย
เขารู้หมดเลยความลับ
ยืนเป็นสวอนอยู่
สวอนหรือแพนกวินดูให้ดีๆนะคะ
เออเหมือนอยู่
เดินมาจากแม่
เกิดอะไรขึ้นคะ
เอ็นไหล
คุณรอนห่างเงือกทำพิษแล้ว
เอ็นไหลแล้ว
ปะการังแตก
ปะการังแตก
มีกล้องมาสอบเลย
มีพ่อหล่อมาก
จริงค่ะแต่แกได้แอบได้ยินนะว่ามีคนถามว่าผัวแม่โสดไหมอย่างเงี้ย
แปลก
แปลกๆหนูได้ยินมาเลย
ผมก็โสด
เอามาเลยวันนี้
อยากกินน้ำเงี้ยวไหมคะ เรามีน้ำเงี้ยวมาเสิร์ฟ
ตั้งหม้อเลย
เรามีน้ำเงี้ยวมาเสิร์ฟเขินกล้องจังเลยค่ะ ร้องโต๊ะ บ้าเมื่อไหร่
ลองเล่นๆ
อยากเขาจะทำได้ ต่างหูอ่ะต่างหูหนูสามารถเดินแล้วหนูทำหูได้
ปีกนางฟ้า
และลงได้เลยนะครับ ทายายาเซตต่อไป ยี่สิบสี่คน แล้วก็จะหยุด แล้วก็สี่คนสุดท้าย
And women empowerment, and we've been working with the Miss Universe organization since twenty.
Inner นะป๊อปปี้กินมนุษย์เขาเรียกว่ากินมนุษย์ไหม
เดี๋ยวเพชรหลุด
หนักเกินหัวใจจะวาย
ตาตาบอด
จะเทียบกับอันนี้
ก็อยากจะเทียบกับคนข้างๆสักหน่อย
ดีนะไม่ใส่โคตรเพชรมา
ค่ะการ present
คนจีนไลฟ์กัน
อยู่บนเวทีก็
อ่ะให้เดี๋ยวให้ทำจริง
เรายกยก เปียกปูนสด โอเคไหมคุณพี่
หันหลังปุ๊บลูกค้าแบบ
ไหนหัน
ลูกค้าบอกเนียนอยู่
โอ้ยเนียนมองไกลๆไม่เห็น
In society and can have a significant impact on individuals.
นั่งแบบแพงๆ
Is whisper compassion into
นั่งแบบแพง
พวกเขาเหล่านี้ต้องอาศัยอยู่ตามข้างถนนหนทาง พวกเขาพ้นจากจุดที่เรียกว่าคนไร้บ้าน
ด้านหลังฝั่งซ้าย
หนึ่งสามอยู่ไหนหนึ่งสามค่ะ ดู blocking หนึ่งอยู่นะ
สักครู่เรากลับมาพบกันค่ะ Enjoy the rest of your evening and I will come back very shortly.
ทำได้ดีทำได้ดี
blocking น้อยเก่งมากไม่มีใครผิด blocking
ไม่ถอด
เลิศเก่งที่สุด
บางนี่เหลือ
เก่งที่สุด
บ้านี่เหลือบองหนูนะคะ
แล้วคนคนนั้นก็คือ
อยู่นี่
เอ็ม วี พี ของวันช่างก่อน
สี่สิบเอ็ดถ่ายหรือยังคืนนี้ทุกคนจะนอนแบบ
นอนนอนนอนฉันฟันไม่ได้นะคะทุกคนนอน
ฟันดีมุมเนี้ย
กล้องลับเหรอเจอโซะ
เราเห็นเหรอ
เห็นสิ
จริงเหรอ
หนูมี
เราช้อนเลยเหรอ
คนเดียวใช้เก้าอี้ไปแล้วสามตัวค่ะแม่ ดูเดี๋ยว
สี่ด้วย สี่ด้วย
เนี่ยดูหนูต้องนั่งแบบนั่งเอียงอย่างเงี้ยแม่
เขาไปหมดแล้ว
ก็เหมือนเจ้าสาวงานแต่งว่าแบบ after party
แล้วตอนนั้นหนูเลยเป็นว่า
อู้ ก็เลยต้องเบาลงหน่อย
เบาลงหน่อยจริงเหรอเอออู้นี่เลย
ก็นั่งรูปไปเลย
มีจังหวะ
elegant
อู้ แหวนแทบหลุด ซอฟเท่าไหร่
วันไหน ซอกี่โมง ซอกี่โมง
สิคะดูเลย ดูเลยค่ะต้องซื้อแล้วล่ะค่ะ สวยขนาดนี้ซื้อเลยซื้อเลยค่ะ
ตั้งอย่างนี้ไปเลยค่ะ
นี่อย่างนี้เลยค่ะหนูนี่เลยค่ะ
สอบ elegant
ยกมือสองข้างสองข้างสองข้างเออ
ซอฟอะไรแก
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 ซอฟกี่โมง soft เหรอ
เจ็บขาค่ะแต่สู้กำลังขึ้นบันไดค่ะแม่ แล้วขาพลิก ก็เลยล้มเลยดีหน้าไม่ทิ่มหนูเอามือลงก่อน ถ้าหนูไม่เอามือลงก่อนหน้าหนูไปก่อนละแม่ หนูก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็โพสต่อเลยปึ้งปึ้งเลยค่ะใช่ทุกคนผิดพลาดกันได้ แล้วก็ทุกคนก็สามารถลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้
อยู่จะเป็นตัวแทนใครได้ พลังอยู่ก็ไม่มี energy ไม่มี พลังไม่มี ความคิดไม่มี สติไม่มี ปัญญาไม่เกิดเราแบบที่เราถือว่า under มาตรฐานของ ที พี เอ็น มากเลย
ไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไร เราไม่สมควรอยู่ตรงนี้ แอนบอกได้เลยว่าตอนนี้แอนยังไม่เห็นมีใครที่แอนอยากมอบมงกุฎให้เลย แล้วค่อนข้างจะอายด้วย